เขาชอบคุณที่ตรงไหน เขาประทับใจอะไรในความเป็นคุณ แล้วก็นิสัยใดของคุณที่ทำให้เขาตกหลุมรัก ถ้าใครที่กำลังอยากจะรู้ว่าคนที่คุณกำลังคบกำลังคุยอยู่ตอนนี้ เขารักคุณที่ตรงไหน แล้วก็ชอบคุณที่สุดที่ตรงไหน คลิปนี้เป็นของคุณ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน นึกถึงเขาคนนั้นของคุณค่ะ และเราไปฟังคำทำนายนี้พร้อมกัน ขอดูพลังงานก่อน Five of Pentacles ห้าเหรียญ Page of Cups ชาวราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน สำหรับไพ่เมื่อกี้นะคะเป็นชาวราศีธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกร มหาดเล็กถือเหรียญค่ะ ชาวราศีธาตุดินนะคะ Six of Swords หกดาบค่ะ ชาวราศีธาตุลมเมถุนตุลกุม King of Wands ชาวราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู The Star Two of Cups ไพ่ Two of Cups เป็นไพ่คนรักคู่รักนะคะสิบไม้เท้าค่ะ ความจริงจัง Six of Wands หกไม้เท้าแปลว่าชัยชนะนะคะ Seven of Cups เจ็ดถ้วย ไพ่ของความปรารถนาที่สมหวังนะคะ ไพ่ปิดท้ายสำรับเป็นไพ่หนึ่งเหรียญ เขาประทับใจคุณที่ตรงไหน และเขาก็รักอะไรในความเป็นคุณนะคะ เขาชอบอะไรที่ทำให้เขาตัดสินใจ ว่าคุณคือตัวจริงนะคะ โอเคสำหรับไพ่หนึ่งเหรียญบอกเลยว่าสิ่งที่เขารู้สึกแน่ๆล่ะจากคุณแน่นอนก็คือ เขารู้สึกว่าคุณมีคุณค่ามาก คุณเหมือนของรางวัลที่เขาได้รับ คุณแตกต่างจากคนอื่นๆ คุณคือสิ่งดีๆที่เขาได้รับนะคะ เขาพอใจในความสัมพันธ์นี้กับคุณมากๆนะคะ คิงถือถ้วยนะคะบ่งบอกถึงการที่เขารู้สึกว่าเขาได้รับการเติมเต็ม คุณเป็นคนที่เข้ามาในชีวิตเขาแล้ว เขามีความรู้สึกว่าชีวิตเขากำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง เขาต้องการจะเปลี่ยนแปลง บางอย่างในชีวิตของเขาเพื่อคุณโดยเฉพาะ ไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ มาดูกันว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ The Star กับไพ่สองถ้วย บ่งบอกถึงการที่เป็นคนที่ใช่ คนในสเปค คนที่คาดหวัง คนที่เฝ้ารออยู่นะคะ คุณทั้งคู่นะคะต่างเป็นคนที่เป็นคนในสเปคกัน คุณทั้งคู่อาจจะไม่ได้คาดหวังสเปคที่มากมาย ไม่ได้คาดหวังอะไรที่มันเกินไปมากๆ คุณคาดหวังแค่ความสัมพันธ์ที่เป็นสุข อ่อนโยนซึ่งกันและกัน แล้วก็เข้าใจกันช่วยเหลือพึ่งพาซึ่งกันและกัน คุณต้องการเพียงสิ่งนี้เท่านั้น ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายเลยในความสัมพันธ์นะคะ การพบเจอกันของคุณกับเขานะ เป็นไพ่เป็นไพ่มหาดเล็กถือถ้วยกับเป็นไพ่มหาดเล็กถือเหรียญนะคะ มหาดเล็กถือถ้วยเป็นไพ่ของความสนใจ หรือการที่ เขารู้สึกว่า คุณเป็นคนที่ทำให้เขาอยากจะมีความรักอีกครั้งหนึ่ง คุณทำให้เขานึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่เขาได้เคยละเลยมา เขาอาจจะเคยไม่สนใจความรู้สึกตัวเองไม่สนใจความรักไม่สนใจที่จะดูแลตัวเองด้วยซ้ำ แต่ว่าคุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาขาดสิ่งนี้ไป ก็เลยให้เป็นคุณนะคะส่วนมหาดเล็กถือเหรียญ บ่งบอกถึงการที่คุณเพิ่งได้พบเจอกับอะไรที่มีค่าคู่ควรต่อการรักษาเอาไว้คุณมีมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาคนที่คุณได้พบเจอ ไม่มีค่าพอไม่มีค่าคู่ควรพอที่จะ เป็นคนรักของคุณหรือว่าไม่มีค่าคู่ควรพอที่คุณจะใช้ชีวิตกับเขาพอคุณมาเจอคนนี้เหมือนเด็กที่ได้รับเหรียญ คุณกำลังรู้สึกยินดีแล้วก็พอใจมากๆกับเหรียญที่ได้รับมาคุณรู้สึกว่านี่คือสิ่งสำคัญมากๆในชีวิตคุณและคุณจะต้องตั้งใจทำมันเป็นอย่างดี ในขณะที่เขาเองก็พยายามระมัดระวังถ้วยที่อยู่ในมือของเขามากๆเลยความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะคะออกมาเป็นอย่างนี้น่ารักมากนะขอแสดงความยินดีด้วย และในความสัมพันธ์ของคุณก็มีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันก็คือ ไม่ได้รีบคุณทั้งคู่ไม่ได้รีบร้อนขนาดนั้นนะไม่ได้รีบร้อนที่จะต้องชัดเจน คือโอเคคบหากันแต่ยังไม่จำเป็นที่จะต้องรีบเร่งรีบถึงขนาดที่ว่าจะต้องมาอยู่ด้วยกันแล้วหรือว่าชัดเจนอะไรขนาดนั้นนะคะหกดาบค่ะความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปและความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนี่เองจึงทำให้ คุณชนะใจเขา และเขาก็ชนะใจคุณเช่นเดียวกันนะคะหกดาบเขาอาจจะค่อนข้างเป็นคนที่ใจเย็นนิดนึงนะเป็นคนที่อาจจะเก็บความรู้สึกไม่พูดหรอกคือเขาไม่เอาปัญหาทุกๆเรื่องมาพูด หรือไม่ไม่อย่างนั้นไพ่อาจจะเป็นไวเวอร์ชาเขาอาจจะมองคุณแบบนั้นก็ได้ คุณอาจจะแตกต่างจากผู้หญิงคนอื่นตรงที่ทั้งๆที่คุณน้อยใจนะนะคุณน้อยใจนะ คุณน้อยใจบางครั้งเขารู้ว่าคุณน้อยใจเขาแต่คุณก็ไม่ได้เอาเรื่องนั้นมาพูดหรือเอามาเป็นปัญหากันเขาชอบคุณที่ตรงนี้ตรงที่คุณไม่ได้เอาทุกเรื่องมาเป็นปัญหา นี่คือเสน่ห์ของคุณเป็นสิ่งที่เขาประทับใจในตัวคุณ เขาและคุณนะคะต่างพบเจอกับอะไรมามากๆเลย คุณทั้งคู่นะคะเป็นคนที่ไม่ชอบปัญหาไม่ชอบการทะเลาะไม่ชอบปัญหา ไม่ชอบการหึงหวงไม่ชอบอะไรที่ต้องมาคอย มาคอยต้องระวังกันอยู่ตลอดเวลาคุณชอบความสัมพันธ์ที่มันแบบ นิ่งๆแล้วก็สบายใจซึ่งคุณทั้งคู่นะคะเป็นแบบนั้นซึ่งกันและกันเลยนะแล้วก็ที่สำคัญนะคะในสิ่งที่เขารู้สึกประทับใจในตัวคุณที่สุดก็คือความจริงจังค่ะความจริงจังความตั้งใจนะคะสิบไม้เท้าบ่งบอกถึงความตั้งใจคิงถือไม้เท้านะคะคือความที่คุณกับเขาเนี่ยโฟกัสมาที่เรื่องเดียวกันแล้วก็ อาจจะคุยอะไรคล้ายๆกันคือมีทัศนคติที่คล้ายกันในส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ คือเขาเห็นความจริงจังของคุณก็เห็นความตั้งใจจริงๆของคุณหรือคุณเองอาจจะประทับใจในความตั้งใจของเขาก็ได้ในขณะที่คนอื่นๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะ เข้ามา น่าสนใจยังไงก็ตามแต่ไม่ได้คิดที่จะจริงจังนะยังไม่คิดที่จะจริงจังไม่ได้แบกรับทุกอย่างไว้ในขณะที่คุณนะคะ เอาเรื่องของเขาหลายๆเรื่องไปเป็นเหมือนไปเป็นเรื่องของตัวบางทีเป็นธุระให้บางทีก็ทำนู่นทำนี่ให้ให้กับคนในครอบครัวเขาหรือว่าคนที่เขาอ่าเป็นอย่างหรืออย่างเพื่อนเขาซึ่งคุณแบบยอมที่จะเป็นธุระให้หรือว่าไปสนใจหรือว่าช่วยเขาคิดอะไรแบบนี้เขาประทับใจคุณที่ตรงนี้นะคะแต่เขาก็รู้สึกว่าคุณตอบโจทย์ของเขาได้ดีมากๆ เขาอาจจะเป็นคนที่มีความปรารถนาในใจหลายๆเรื่อง และสิ่งที่เขารู้ก็คือ คุณน่ะ ไม่ได้รู้สึกว่าทำให้ความปรารถนาในใจของเขาเนี่ยมันจะหมดไป คนคนนี้เป็นคนที่มีไฟในตัว แล้วก็เขาเคยผ่านช่วงชีวิตที่ทำให้ไฟบางอย่างมันมอดลง คุณเหมือนกับบางอย่างที่เข้ามาจุดประกายไฟนั้นอีกครั้งหนึ่งไพ่เจ็ดถ้วยหมายถึงอย่างนั้นนะคะคือความหวังนั่นเองนะคะ ก็เป็นอะไรที่น่าอิจฉามากเลยนะคะ เขากับคุณต่างหลงรักกันที่ความเป็นตัวตนของแต่ละคนนั่นแหละค่ะความจริงใจของคุณด้วยนะคู่รักนะไพ่สองถ้วย คือสองคนนี้เขารักกันนะ ปรารถนาที่จะพบเจอกันปรารถนาที่จะรักกันแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกันนะคะต่างคนต่างจริงใจด้วยกันทั้งคู่นั่นเองนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รักเชื่อมั่นในพลังงานความรักอ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ
บางทีเราเจอความเสียใจ โชคชะตายังคอยช่วย อ้อมกอดนั้นให้กำลังใจ พาให้เราก้าวเดินไป ในวันดีหรือวันร้ายโชคชะตายังอยู่ใกล้ที่มองเห็นในเส้นสายคือเรื่องราวแห่งความเป็นจริง